สวัสดีครับ ทักทายนะครับวันเสาร์นะครับ เก้าโมงสิบโมงโดยประมาณนะครับนี่คือแยกบางพูนเดี๋ยวพี่ชาติจะมาอัปเดตนะครับการจราจรนะครับ เช้าเช้าวันเสาร์นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับ let's go ไปกันเลยนี่ครับ จุดเริ่มต้นก็จะทำคลิปนี้ก็จะเป็นแยกบางพูนนะครับนะ อ่าแยกบางพูนครับ นี่พี่ใหญ่เราสิบล้อนะครับอ่ะเรามาดูกัน ว่าการจราจรหนาแน่นไหมนะครับวันนี้อ่า นะ การจราจรหนาแน่นไหม นะครับนี่ อ่ะ อ่ะให้พี่ใหญ่เขาไปก่อนโอ้ตกหลุม นี่ครับรถก็ยังหนาแน่นนะครับรถก็ยังหนาแน่น พอสมควรอันนี้วิ่งจากจุดเริ่มต้นบางพูนคือจากปทุมนะครับจะวิ่งเข้าไปนู่นเลย ไป รังสิตไปฟิวเจอร์เข้ากรุงเทพนะครับนะ อ่า นี่อันนี้ก็จะเป็นปั๊มนะครับ อีกข้างหน้าก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าบริษัทเวิร์กพอยต์นะครับโดยประมาณนะเพื่อนๆอ่าดู อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซ้ายมือที่พิชาติถ้าไปทำงานพิชาติก็จะ ยูเทิร์นใต้ถนนยกระดับนะครับซ้ายมือแต่วันนี้ เป็นวันเสาร์วันหยุดนะครับสังเกตว่ารถโล่งเลยนะครับถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เดี๋ยวโหรถติด หนึบเลยครับนะ อ่าข้างบนก็นะครับที่เป็นสะพานสะพานเนี่ยก็เป็นอะไรก็ได้รถไฟลอยฟ้าเนาะเป็นเส้นทางซ้ายมือก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ อ่ารังสิตบางซื่อนะครับรถไฟลอยฟ้านะครับ โน่น มองเห็นไกลๆนะครับดูมองเห็นไกลๆก็โน่นนะครับอันนี้ก็ จะเป็นหมู่บ้านสองร้อยปีนะครับแล้วก็ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ถามรถเยอะไหมรถก็ยังหนาแน่นแต่ก็ยังขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะไปได้เรื่อยๆพี่ชาติขออนุญาตเข้ากลางนะครับนี่ นี่ครับการจราจรเช้านี้นะครับถ้าใครมาถนน สามสี่หกนะครับก็ มาได้ครับทำเวลาได้พอสมควรนะครับก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับก็ ยังทำเวลาได้นะครับพี่ชาติก็ขับรถอยู่ที่หกสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับเนี่ย ข้างหน้าก็ซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลประทุมเวชขวามือก็เป็นตึกใหม่ของเทศบาลเมืองรังสิตนะครับอ่ะสองฝั่งนี้จะเขาเรียกว่าจะเรียกว่ารังสิตเนาะ อ่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัด ปทุมธานี อ่ะ นี่ครับอันนี้ก็เลยโรงพยาบาลปทุมเวช ข้างหน้านู่นก็จะเป็นเดี๋ยวชาติ ซูมให้ดูนะครับข้างหน้านู่นก็จะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซ้ายมือจะเป็นโลตัสรังสิตนะครับขวามือจะไป เข้ากรุงเทพนครนายกนะครับซ้ายมือสุดเลยก็จะไปนวนคร นะครับ ออกไปพระนครศรีอยุธยาโน่นเลยครับสระบุรีโคราชสายเหนือสายอีสานนะครับชาติจะอยู่ตรงกลางครับเพื่อไปยูเทิร์นไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนสามสี่หกนะครับ ข้างบนก็จะเป็นรถมาจากนวนครนะครับขึ้นมาจากนู่นเลยนวนครจะยูเทิร์นมา ข้าม มาสองร้อยปีรังสิตนะครับ อ่านี่พิชาติก็อยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็ นี่ พิชาติก็จะอยู่ตรงกลางครับนะ อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อ่ะ อ่า ตามที่ท่านเห็นเลยตรงนี้ก็ถนนก็จะขวักไขว่สักนิดนึงนะครับนะก็เป็นจุด แลนด์มาร์คถนน โซนรังสิตเลยเนาะเพราะเพราะจุดเด่นก็คือ ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโลตัสรังสิตเมเจอร์รังสิตอยู่ติดติดกันเลยนะครับเนาะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ในสมัยยุคก่อนๆก็ถือได้ว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนะ เมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ มีหลายชั้นนะครับ สี่ห้า ชั้น แล้วก็แต่ละชั้นลานกว้างมากนะครับ อ่ะ โอเคชาก็ยูเทิร์นมาฝั่งนี้แล้ว let's go โอ้พี่วินมอไซค์ไม่เอาขาตั้งมอไซค์ขึ้นเลยนะครับ นะอ่าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะพี่ ลูกพี่ อ่าเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย อ่ะ นี่ครับ ชาก็มาจากฝั่งนี้ละอ่ะเพื่อนๆมาอยู่ฝั่งนี้ละ อ่าอ่ะนี่ เอาไปขวามือกันเลย นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นธนาคารนะครับอ่ะเป็น ศึกษาพันธ์เนาะเนี่ยตึกรังสิตนะครับอยู่ตรงหน้าซ้ายมือนะ ครับ อ่ะ นี่กับมอเตอร์ไซค์นะครับระมัดระวังอ่ะเดี๋ยวพิชาติไปดูว่าจะไปหากับข้าวจะมีอะไร รับประทานเช้านี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลย อ่า ไม่รู้จะ นี่ครับ เช้านี้เราบอกกันเลยครับอีกฝั่งหนึ่งครับวิ่งจากกรุงเทพไปปทุมเนี่ยโอ้รถโล่งมากเลยครับเพื่อนๆ